<coughs> เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ เสียงเป็นเฮียอะไร วันนี้ก็อยู่กับผมSuaNoy Channel กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มปู่ยายามาโตะเกริวไซนะครับ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยอ่ะ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ สุ่มปู่ ยามะเพื่อทำขึ้น4ดาวนะตอนนี้ของผมก็ยังอัพไม่สุดนะครับก็ นี่นะครับเศษของผมเลยตั้งขาดอีกทั้งหมด37เศษนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มให้หมดนะครับ ตอนนี้ผมมีหยกอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ ในกระเป๋าเนาะผมก็มีหยกอยู่ 11,000นะครับ แล้วก็จะมี โทเค็นอีก20อันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ทำการสุ่มหรือว่าใช้ทองตอนนี้นะมันก็จะมีกิจกรรมคืนทองให้คืนหยกให้นะครับ ก็จะคืนให้600นะ ตอนนี้ผมก็ใช้ไปแล้วทั้งหมด 14,000 กว่าๆนะครับ อ่ะแล้วมาเข้าตะมาในที่สุ่มนะครับ ก็จะเป็นอย่างหน้าตาอย่างนี้นะ เป็นจำกัดเวลาของปู่นะครับ ปู่ก็มาในวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ลืมอัดคลิปนะครับ ตอนที่ผมสุ่มครั้งแรกนะครับ คือเอาตัวปู่เนาะ ผมก็เลยจะมาแก้ไขโดยการทำขึ้น4ดาวในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเกมนะครับ ก็ ไปเติมเกมกับร้านเติมเกมที่ดีราคาถูก ถ้าหาที่ไหนไม่ได้ ผมขอแนะนำร้าน Over Top Up นะครับ อันนี้คือเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะ แต่คือผมเพิ่งเติมกับ แอดมานะ แอดเขาพูดจาสุภาพมากหวาน พูดหวานนะครับ แล้วก็ตอบแชทเร็วมากนะ ไม่เกิน10วิเขาตอบคุณแน่นอน การันตีจากผม ก็สำหรับที่แพ็คที่ผมเติมมานะผมพาทุกคนไปดูก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะไปสุ่มอ่ะ ขอพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ V10 นะ นี่นะครับแพ็คที่ผมทำการเติมไปนะก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับ กับตัวนี้ ก็ปกติถ้าเกิดเติมเองเราต้องใช้เงินประมาณตีกลมๆก็ประมาณ 5,000 นะครับ ส่วนของผมก็ใช้ไปทั้งหมดประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นเงินที่ผมเก็บมาเองนะครับ ก็อาจจะไม่มีการสุ่มกลุ่มไว้เซิร์ชอีกนะครับ เพราะว่าผมเก็บเงินมาได้เท่านี้นะครับ ก็ ถือว่าลดเยอะนะประมาณ1,000 กว่าๆเนาะก็ไม่เป็นการเสียเวลาสุ่มกันเลยแล้วกันนะ แต่ก็กดที่เผลอไปหนึ่ง step จังหวะนี้ ปิ้ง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 แล้วโหนึกว่าจะได้ SR เนมเหรอ ได้เศษปุ่มมาแล้วนะ5เศษ ผมขออนุญาตออกไปแล้วก็กดสุ่มใหม่นะมันเป็นเหมือนสูตรนะครับ เพื่อที่จะให้ทำมันนะครับ ถ้าพูดว่ายังไงดีล่ะ เพื่อให้มันเหมือนเป็นแลน reset ตู้เนาะก็กดไปอีกเลย10รอบ <coughs> ขออภัยนะครับจังหวะนี้ก็เด้งมาโอมาเอดะยังก่อน ยังอีกยังไม่เอาตัว SR ไม่คุย แล้วก็ได้เศษสารพัดมานะครับก็ใช้สำหรับในการเลือกเศษของตัวละครนั้นนะครับตอนนี้ปู่ก็มี10เศษแล้วเนาะ ผมต้องการทั้งหมด37เศษนะครับงั้นก็กดกันต่อเลยนะครับก็เป็นรอบที่3เนาะก็กดกันเลย รอบนี้มีสีแดงมา4สีนะครับก็ไปเลยนะครับ ปึ้งได้คุชิกิเบียคุยะ ดวงมันโคตรดีเลย เนี่ย ไอสัวมือทองแห่งวงการกาชา ได้ทีเอาใหญ่ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปกันก่อนเลยนะครับรอบที่4นะครับก็กดไปโลด ปิ้ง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  ตอนนี้ก็ได้เศษปู่มา20เศษแล้วเนาะ ผมขออนุญาตมารับตรงนี้ก่อนนะครับก็จะได้คำนวณได้นะครับว่าเศษปู่ผมขาดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะได้เศษที่ใช้สำหรับเลือก SSR มาอีก20อันเนาะ เขาจะมีการรีนะครับตรงนี้เนาะ ก็สามารถรับได้เรื่อยๆนะครับไปกันต่อเลยนะครับ รอบที่เท่าไหร่วะ รอบที่เท่าไหร่วะ รอบที่5มั้งไปกันเลย <laughs> พี่เกิดมาถามคนดูรอบที่เท่าไหร่วะ <laughs> เอาไปนะครับ ไปโอ้ยนึกว่า SR ใหม่สักตัวโหไม่หมายชื่นใจเหรอกันจู ยาจิรุผมว่าใกล้จะได้แล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่มียาจิรุเนาะทุยพูดอะไรวะตอนนี้ผมก็ยังไม่มียาจิรุนะครับก็ขาดอีก2เศษเนาะ ก็ รอบสุดท้ายนะครับที่ผมจะกดเนาะก็กดไปเลย เนี่ยมีการกระตุกมีการกระตุกเล็กน้อย ฮันแน่ ได้2ตัวเลย ยาจิรุคัน1เศษแล้วทุกคน เอาไงดีครับ ผมว่านะ ไหนๆมันก็มาแล้วใช่ไหม ผมว่าผมแถมให้อีกสักรอบไปอ่ะไป ขอเศษยาจิรุแล้วจบเลยคือจบเลยให้เศษยาจิรุ เอาไปยาจิรุ ได้ละ อ่ะ ก็ตอนนี้ปู่ขึ้น4ดาวแล้วนะครับผมก็ขอไปรับหยกที่ได้คืนมาก่อนเนาะ ก็รับมา เต็มน้ำเต็มเนื้อเลยทีเดียว อิ่มเป็นน้ำสำราญกันเลย เราจะมาทำการอัพปู่กันนะครับ กดเป็นโลด กดอัพไป ปู่4ดาวนี่มันหล่อเท่จริงๆก็ปลดล็อกก็มีโซต่อสู้นะครับผมก็ใส่เป็นโซขนนกเนาะ ของปู่เพื่อทำให้ไฟมันติดแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสสตันด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ทำการไปรับตรงนั้นก่อนนะครับที่อัพดาวของปู่แล้วก็ตรงนี้นะเป็นกิจกรรมที่เขาจะให้คืนมานะครับก็เป็นพวกสมุดเป็นตราเปลวไฟพวกนี้นะก็จะมีอุปกรณ์ของปู่นะเป็น5ดาวนะผมคงไม่มีปัญญาทำขึ้น5ดาวหรอก อ่ะ ก็ผมขอ พาทุกคนไปอัพตัวปู่เลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมขอดูก่อนแล้วกันนะ อ่ะอัพ skill ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟ 14 นะครับ อยู่ที่เวล61 เนาะ ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ อ่ะ อัพแบบรวดเร็วทันใจ จัดไป เงินไม่พอทุกคน ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว พอดีคนมีเงิน <coughs> เนี่ยมีเงินมึงพูดได้แค่ตอนนี้แหละแต่สักพักหนึ่งกินแกบพอเนี่ยอ่ะ อัพไปเลย จัดหนักจัดเต็มให้ปู่ แค่นั้นไม่พออ่ะ งามไส้เงินหมด <coughs> อ่ะ ซื้อไปเลย ก็สำหรับใครที่หยกไม่ค่อยเยอะผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะ มันเป็นการเปลืองนะครับ ก็กดอัพไปรอดปลุกตื่นหนังสือของปู่ตำราสิหนังสืออะไรล่ะ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการอัพดาวอุปกรณ์กันเลยนะครับ ก็ ไปเสื้อ1ดาว ผมจะพวกเสื้อหรือพวกตากับตำราพวกนี้ผมจะอัพแค่ประมาณ 2-3 ดาวนะ ผมจะไปอัพที่ดาบ หรือพวกอุปกรณ์เฉพาะของมันนะครับ ไป อัพกันรัวๆ อ้าว เงินหมดชิปหายละ อ่ะ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ไปทำการคิดวิธีหาเงินมา ผมก็ ตัดสินใจแล้วนะครับ คือผมจะมาหาโซเพิ่มนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ เงินจากตรงนี้มาด้วยนะครับ ผมก็ จะสุ่มให้หมดไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการโซเพิ่มมากนะ เพราะว่าผมมีโซไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็กดกันเลย อ่ะ 10 ครั้งแรกไป ปิ้งปิ้งปิ้ง เค็ม ไปกันต่อ รอบที่2 ไปสุดแล้วหยุดที่บ้าน บ้านไม่มีเหี้ยได้แดก อ่ะ ก็ได้โซม่วงมา ไม่สนใจเท่าไหร่ กดต่อ โอ้โห ไม่โผล่มาสักชิ้นเลยนะครับ วีแววของโซ ทอง อ่ะ เฮ้ย ตู้บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย เกิดจังวะ อ่ะ ไป โอ้ย นี่ครับ มาแล้วโซทองจังหวะนี้ก็ได้โซ ต่อสู้จิตใจนะ ก็เป็นโซของสายแท้งนะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เป็นไง เพราะไอ้สัวมันมือทองวงการกาชา ใครที่อยากจะให้เปิดไอดีให้ก็ส่งมาได้นะครับ ทางเพจSuaNoyเนาะ <laughs> ในที่สุดเงินล็อตแรกที่ผมหามาตั้งนานมันก็มาให้กูสักที อ่ะ กดไปต่อนะเด้อรอบสุดท้าย อุ้ย 300,000 สวย ตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะผมคิดว่า อ่ะ ก็ไปรับสักหน่อย อ่ะ รับไป ให้คุณผู้ชม ผมว่านะ อีกสัก2รอบไป อีกสัก2รอบไป มันไม่ใช่ปัญหา นี่ไงโซ ทำไมไม่เอาอันสีทองมาวะ ดูดิคุณผู้ชม วงการเกมเล่นงานผมเกิน ปับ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 โอเคครับ มึงเหมือนมึงรู้ว่ามึงต้องการขับไล่กูไปก็ได้ แรกก็มาเปิดของสักหน่อย โอเค ยังไม่เปิดแล้วกันพวกนี้นะ <coughs> เราจะไปอัพปูกันต่อเลยนะครับ เสียงเป็นไรสัตว์นั่นน่ะสิ ปลุกตื่นนะ ผมก็ปลุกตื่นเสื้อไปแล้วกันนะอะ สักหน่อยไป เดี๋ยวปูหนาวต้องอัพเสื้อหนาๆสักหน่อย ดาบ ดาบ อุ้ยเหี้ย 16 <coughs> เลยเหรอ ดาบไปนะผมขอคำนวณไปนะ12 16 โอเค อัพไปแล้วกัน5ดาว ให้ปู่ ไอ้ปู่ ต้องไปให้สุดปู่ ปู่ต้องไปให้สุดปู่ แล้วหยุดที่ว่ากูไม่มีอะไรแดกครับปู่ครับ อ่ะ เปิดตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ เปิดไป มีโซ เฮ้ย ยัง ค่อยเปิดที่หลัง ตัวนี้ขาดอีก7ใช่ไหม ผมยังเปิดไม่ได้นะ ผมขาดอันนั้นอยู่ เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่นะครับ แก่นแท้ปลุกตื่นนะ ผมยังไม่พอเนาะ งั้นผมมาแรกแล้วกัน ได้4อัน ก็ได้มา4อันนะครับ แก่นแท้ปลุกตื่นเนาะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อัพปูกันต่อเทียบรอเลยล่ะ ไปปู 2ดาวแดงไป <coughs> ทำไมยิ่งอัพยิ่งเจ็บวะ อ่ะ สำหรับปู่ผมก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะ ไปที่โซกันต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ เพราะว่ามีเศษปู่แล้วก็มีแก่นแท้ไม่พอนะครับ ก็ไว้ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำต่อให้มันสุดเนาะ ก็ตอนนี้ขออัพตัวนี้ให้มันสุดก่อนนะครับ ดูที่จะสุดได้แค่ไหนกันเชียว จ้าเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็พามาดูโซเลยหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็มีนิดเดียวนะโซของผม ก็อาจจะพูดตีขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่วนสำหรับปู่ของผมก็อัพอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ เป็นโซขนนกทองคำเนาะ ได้กี่ดาววะ เอาแค่นั้นก็พอละ3ดาว งบประมาณมีน้อยใช้สอยประหยัด ไป เงินจะหมดไม่ใช่อะไร <coughs> อ่ะ ก็จะได้โดยประมาณนี้มีพลังทั้งหมด 31,000 เนาะ ก็มีวาสนาทั้งหมด 6 วาสนานะครับ ที่ผมปลดล็อกไว้ตอนนี้นะครับ และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการสุ่มปู่ยามาโมโตะเกนริวไซ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจจะเติมเกมก็อย่าลืม เพจเติมเกม Over Top Up นะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุน Over Top Up เยอะๆนะครับก็รอไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาทุกคนเอาปู่ไปกระซวกคน arena กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ